พวกเธอคิดถึงอะไรหวานๆใช่ไหม งั้นรสชาติของ challenge ครั้งนี้จะต้องถูกใจพวกเธอแน่ๆ เราจะมาหาคำตอบด้วยกันว่าช็อกโกแลตจะเข้ากับจานไหนมากที่สุด ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้ว ไม่ว่ากันนะมีอา นี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆ เสียใจด้วยนะซูซี่ ฉันไม่ชอบกินเผ็ด มันทำให้ท้องไส้ฉันปั่นป่วน หยุดหัวเราะเลยนะมีอาดูของเธอสิ ช็อกโกแลตคินเดอร์
Mmm, yummy.
โชคดีสุดๆ ฉันชอบช็อกโกแลต ในความคิดของฉันในโลกนี้ไม่มีอะไรอร่อยไปกว่านี้แล้ว ซูซี่หุบปากหน่อย และถอยไปห่างๆด้วย แล้วฉันจะทำยังไงดี ฉันไม่อยากกินพริกนี่ บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้ และมันทำให้อร่อยขึ้นด้วย เดี๋ยวฉันจะลองดู เดี๋ยวก่อนสิ ฉันจะไม่ได้รีบไปไหนนี่ และฉันก็มีความคิดที่ดีแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะ เธอแค่เล่นช็อกโกแลตไม่ได้นะ เธอต้องกินมันทั้งหมด รู้อยู่แล้วว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ฉันทำ ก็ได้ มันดูกัน ฉันเอาอยู่ แถมยังไม่เหงื่อออกด้วย เอาไม่นะ
What?
มันกำลังมีไฟปะทุอยู่ในตัวฉัน ดูเหมือนว่าฉันต้องใช้ที่ป้องกันดีๆ ฉันเก็บมันไว้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ช่วยฉันด้วย เออเธอพ่นไฟไปทางอื่นได้ไหมซูซี่ โทษที ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันต้องการดื่มอะไรก็ได้ ฮ่อดีขึ้นเยอะเลย ค่อยโล่งหน่อย มันจบแล้วเหรอ ฉันดีใจด้วยนะ เธอหัวเราะทำไมซูซี่ หน้าเธอมีเขม่าวควันไง หวังว่ามันออกแล้วนะ ไม่ ไม่จริง ช็อกโกแลตไข่ของฉันละลายหมดแล้ว มันเป็นอุบัติเหตุนะ จริงๆนะ ช่างเถอะ มันช่วยไม่ได้นี่นะ ว้าว มีของขวัญอยู่ข้างใน เยี่ยม ดูสิ มันมีคินเดอร์อีกอันอยู่ข้างในด้วย เจ๋ง นี่สิโชคดี เราต้องเอาที่ห่อออกก่อนเดี๋ยวนี้ ดูดิ ดีขึ้นเยอะเลย พอเอาที่ห่อออก ตอนนี้ฉันก็จะกินมัน ฉันจะจุ่มไข่ในช็อกโกแลตให้ชุ่ม แบ่งให้ฉันด้วย อย่าแม้แต่จะฝันซูซี่ เธอทำลายไข่อันแรกไปแล้ว เธอจะไม่ได้กินหรอก ยายตะกละ จานใหม่เยี่ยมเลย มาเปิดพร้อมกันเถอะ ดูสิ มันคือ Pop It ดูดีมากเลย ฉันอยากจับมันเป็นคนแรก แปลกจัง ปุ่มมันกดไม่ได้ ฉันไม่เข้าใจเลย มันพังแล้วเหรอ ฉันก็ไม่รู้ ลองดูมันใกล้ๆสิ โอ้ไม่นะ ฉันเจาะมันทะลุเลย ตอนนี้มันมีรูด้วย ทุกอย่างมันแปลกมาก แต่ Pop It ของฉันมันกลิ่นน่ากินจัง
Oh.
มาลองชิมกัน ว้าว มันคือเยลลี่ เยี่ยมเซอร์ไพรส์สุดๆ แน่นอนว่าของฉันก็ต้องกินได้ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ได้อะฉันกัดมันไม่ได้ มันเหนียวมาก ฟันฉันจะหักแล้วอ๊ะมันเจ็บมาก มันตีหน้าฉันด้วย ครั้งต่อไปเธอไม่ควรหยิบทุกสิ่งเข้าปากนะ โทษทีแต่ฉันไม่มีเวลาให้เรื่องสาระของเธอแล้ว ถึงเวลากินแล้ว ใช่ ช็อกโกแลตยิ่งทำให้มันอร่อยขึ้นอีก อร่อยสุดๆเลย ฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
What?
ให้ฉันชิมบ้างสิมีอา อย่างน้อยก็แบ่งให้ฉันชิ้นเล็กๆนะ ไม่ ฉันรู้อยู่แล้ว งั้นฉันจะนั่งเล่นมันก็ได้ หยุดก่อน ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะลองใส่ช็อกโกแลตลงใน Pop It ฉันมั่นใจว่ามันต้องอร่อยแน่ๆ นี่เธอกำลังไปไหนนะซูซี่ ฉันต้องเอามันไปแช่ในตู้เย็น ช็อกโกแลตจะได้แข็งตัวแค่นี้ และตอนนี้ฉันก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง โอ้ฉันว่ามันแข็งแล้ว เอามันออกมาได้ ว้าว ช็อกโกแลตแข็งแล้ว ฉันจะได้ลองมันแล้ว เธอไปไหนมานะซูซี่ เดี๋ยวเธอก็เข้าใจทุกอย่าง ฉันใส่ช็อกโกแลตใน Pop It ของฉัน เอามันไปแช่เย็น ดูสิว่ามันเป็นอะไรออกมา
Yummy.
เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอสามารถเพิ่มช็อกโกแลตได้อีก งั้นก็ถึงเวลาลองแล้ว อ่ะ นี่มันดีมากเลย ช็อกโกแลตละลายในปาก
Mmm.
What?
ฉันไม่สงสัยเลย มันต้องอร่อยสุดๆแน่ เธอจะให้ฉันลองบ้างไหม รู้อยู่แล้วว่าเธอไม่ให้อีจอมตะกะ
Oh.
แต่ก็ช่างเถอะเดี๋ยวฉันหาทางเอง Pop It ของซูซี่เป็นของฉันแล้ว โอ้รู้สึกดีจัง อยากกดอีก อีกรอบ อีกรอบ มันติดมากเลย เนื้อมันทำตามใจของตัวเอง
What?
จริงๆ แล้วเอาของคนอื่นไปมันไม่ดีนะ เธอไม่ต้องใช้ Pop It หรอก เอามาให้ฉัน เอามาให้ฉัน เธอทำอะไรลงไปนะมีอา เราทำมันขาดแล้ว ซูซี่อยู่ไหน เธอเป็นอะไรไหม แต่ Pop It มันพังหมดแล้วอะเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลย มันเป็นความผิดของเธอ
What?
โอ้เหลือครึ่งหนึ่งก็ยังสนุกได้ บางทีเธอจะพูดถูก มันยังใช้ได้ เยี่ยม ฉันรอต่อไปไม่ไหวที่จะเปิดมันแล้ว งั้นก็เปิดเลยซูซี่ ข้าวโพดเหรอ
What?
บางทีเธออาจจะโชคดีกว่าก็ได้ มาดูกันเถอะ
Okay.
ไอศครีมแท่ง
Mmm, yummy.
เธอพูดถูก ทำไมฉันถึงไม่โชคดีบ้าง ฉันอยากได้แบบเธอ ฉันแบ่งให้ได้นะ ขอบคุณ เอ่อ เธอทำอะไรนะมีอา มันไม่ตลกเลย แต่ในความคิดฉันมันตลกสุดๆ ฉันก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆนะ
Wow!
โอ้ว้าว นี่มันอร่อยมาก มันเข้ากันกับช็อกโกแลตสุดๆ นี่แหละสิ่งที่เรียกว่าไอติม ฉันหวังว่าฉันจะได้กินบ้าง ฉันว่าฉันบอกไปแล้วนะ ฉันจะกินได้โดยไม่ต้องให้เธอช่วย อืม อร่อยจัง ฉันว่าฉันไปสอนให้กินไอติมเคลือบช็อกโกแลตได้เลย ฉันว่าฉันทำได้ดีกว่าเธอแน่นอน อร่อย เธอไม่คิดว่าในนี้มันหนาวเกินไปเหรอ
What?
ฉันขยับไม่ได้อะ นี่เกิดอะไรขึ้นกับเธอมีอา แปลกจัง ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย โอ้เธอแข็งไปแล้ว งั้นก็เยี่ยมไปเลย ในที่สุดฉันก็ได้ลองไอศครีมแล้ว จะไม่มีใครหยุดฉันได้ด้วย และมันออกมาเยี่ยมมากเลย เชื่อฉันเถอะมีอา ฉันจัดการไอศครีมได้ดีๆพอๆกับเธอ
Mm.
เธอเอาของฉันไป ฉันคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าเธอพูดอะไรบางอย่างหรือเปล่านะโทษทีฉันไม่ได้ยินเลย เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้เธออุ่นขึ้น ฉันมั่นใจว่าที่เผาจะช่วยเธอได้ เป็นไงบ้างมีอา รู้สึกดีขึ้นไหม โอ้ฉันขยับได้อีกครั้งแล้วค่อยยังชั่ว ขอบคุณนะซูซี่ เธอช่วยฉันไว้ เอาไม่นะไอศครีมของฉัน เธอกินมัน เอ่อคิดว่ามันเป็นรางวัลให้ฉันละกัน อ๋อเหรอ งั้นเธอกินข้าวโพดนั่นได้ละกัน อ๋อบางทีช็อกโกแลตอาจจะทำให้มันอร่อยก็ได้ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ เออ มันไม่อร่อยเลย มันไม่เข้ากันสุดๆ เธอกำลังทำอะไรนะซูซี่ ฉันจำได้ว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้จากข้าวโพด เพื่อที่จะทำมันฉันต้องการเม็ดข้าวโพด ส่วนที่เหลือก็โยนทิ้งไปเลย
Oh.
แล้วทำไมเธอต้องใช้กระทะด้วย เธอยังคิดไม่ออกอีกเหรอ ฉันกำลังจะทำป๊อปคอร์น วิธีทำก็แค่อุ่นเม็ดข้าวโพดให้สุก โอ้มันบินว่อนไปเลย ฉันไม่คาดไว้เลย แล้วก็เสร็จแล้ว เจ๋งสุดๆ นี่เป็นความคิดที่ดีมาก ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องชอบ ฉันชอบข้าวโพดในรูปแบบนี้มากกว่า ยังขาดไปก็แค่ช็อกโกแลต แต่ฉันจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ สวยงามมาก ช็อกโกแลตมันลงตัวสุดๆ และตอนนี้จานของฉันก็พร้อมแล้ว เอาล่ะ รสชาติของมันสุดจะบรรยายเลย ฉันอยากกินเพิ่ม เพิ่มอีก ซูซี่จำได้ไหมว่าเราเป็นเพื่อนรักกันน่ะ
Hmm.
งั้นฉันก็จะแบ่งให้เธอด้วยใช่ไหมล่ะ ก็ได้ งั้นรับไปนะ แต่เธอยังไม่ลงปากของฉันเลย แรงดีๆสิ ฉันรับไม่ได้เลย โทษทีสายตาฉันไม่ค่อยดีน่ะ เธอไม่แม้แต่พยายามด้วยซ้ำ ฉันเหนื่อยแล้ว โทษที เอาป๊อปคอร์นมาให้ฉัน ฉันจะกินมันเองโดยไม่ต้องช่วย จริงๆมันเป็นของฉันนะ โอ้ย เธอทำมันหกแล้ว รีบรับมันด้วยปากเร็วเข้า สนุกจัง ไม่ยุติธรรมเลย ฉันว่ามันยุติธรรมดีออก ป๊อปคอร์นสำหรับฉันและถังสำหรับเธอ ของอร่อยครั้งใหม่ เยี่ยม ครั้งนี้ฉันเป็นคนแรก ว้าว โค้ก
Wow!
ชัดเลย เธอโชคดีอีกแล้ว
Hmm?
สงสัยจังว่าเธอได้อะไร บรอกโคลี่เหรอ ไม่เอา ฉันอยากได้โค้ก ขี้แพ้ กินสิ หยุดล้อได้แล้วนะมีอา อะไร ฉันไม่ได้ล้อสักหน่อย ฉันก็แค่มีความสุขกับความสำเร็จของฉัน และกำลังจินตนาการว่าฉันกำลังดื่มช็อกโกแลตกับโค้ก ไม่เสียเวลาดีกว่า โอ้ใช่เลย ฉันรอไม่ไหวแล้ว เป็นรสชาติของความสดชื่นสุดๆ เยี่ยม ตอนนี้ก็ถึงเวลาดื่มมันกับช็อกโกแลต เอาล่ะมาดูกัน เยี่ยม น้ำเต็มขวดเลย เอ๊ะ ทำไมมันไม่ออกมาล่ะ ดูเหมือนมันเข้มข้นเกินไป ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะลองบีบมันออกมา ฉันมีแรงพอสำหรับเรื่องนี้ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ฉันเล็งพลาด แล้วมันไม่ได้เข้าปากฉัน หน้าฉันเลอะเทอะไปหมดเลย ซุ่มซ่ามจริงๆนะเธอ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนั่นแหละ โอ้อร่อยจัง ฉันพร้อมจะกินจนหยดสุดท้ายเลย ว้าว ดูเหมือนมันอร่อยมากจริงๆ แบ่งฉันบ้างสิ ไม่ เธอก็มีบรอกโคลี่ยังไงล่ะ กินสิ ขอบคุณที่ซ้ำเติมนะ ฉันจะไม่ลืมเลย เหม็นเขียวสุดๆ ต้องใส่ช็อกโกแลตเยอะๆโดยด่วน ถึงจะเอากลิ่นเหม็นออกไปได้ อืมในสถานการณ์แบบนี้มันไม่ช่วยสักนิดเลย น่าขยะแขยงสุดๆ ฉันไม่แนะนำให้ใครกินมันเลย อย่าบังคับให้ฉันต้องใจร้าย เธอต้องกินมันให้หมด
P U.
ถ้าเธอยืนยันแบบนั้นก็ได้ แต่เชื่อฉันเถอะ มันออกมาไม่ดีแน่ๆ แม่จ๋า หนูกลัว ที่จะเอามันเข้าปาก ฉันต้องทำมันเร็วๆ ทำอย่างนี้ฉันถึงจะไม่ได้รับรสชาติของมัน ไม่ ฉันยังได้รับรสชาติของมันอยู่ดี มันยังเหลืออยู่อีกเยอะเลย ต้องรีบกินแล้วมันจะได้จบสักที เอาจริงๆ ฉันรู้สึกเห็นใจซูซี่นิดหน่อยนะ แต่นั่นก็ไม่ช่วยหยุดให้เธอบังคับฉันให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ มันเป็นกฎต่างหาก หยุดคร่ำครวญได้แล้ว หมดสักที นั่นคือชิ้นสุดท้ายแล้ว เธอพอใจหรือยัง ว้าว เธอมีพุงเหมือนฮิปโปเลย โอ้ไม่นะ มีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น หยุดนะซูซี่ เธอทำให้อากาศเป็นพิษอ๋อโทษที ถึงเวลาบอกลากันแล้ว แต่ไม่ต้องเสียใจนะ พวกเราจะรอเธออยู่ที่ช่องนี้ บ๊ายบาย